ไหน
รูทของในหมู่บ้านก่อนนะมา
หมู่บ้านใกล้ๆใช่ปะ
ใช่เนี่ยหมู่บ้านทะเล
เออ
อ๋อ
ทราย
เดินรูทของก็ได้มา
นี่เห็นใน map อยู่เห็นใน map อยู่
รูทกล่องมันอะ
โอ้ยขอของหน่อยครับพี่ผมขอของหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่นี่ใครหัวหน้าหมู่บ้านครับเนี่ย
นี่ครับ
เฮ้ยตัวอะไรพี่ตัวอะไรผ่านไปเมื่อกี้พี่มอนวะน่ะ
ผีผีผีไล่
อ๋อผีผี อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไอ้เยอะกูบอกแล้ว
ทำไมผมได้เคียวครับเนี่ยผมเป็นชาวนานะ ไหนแล้วนี่เราต้องทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือให้มึงรูทของแล้วก็เดี๋ยวลงไปในนั้นเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ของ เดี๋ยวลงดันกัน
โอ้ยลงดันเหรอมาดิไอ้พวกมึงสำรวจไปไกลยัง
ไม่
เอ่อไอ้เหี้ย
แทบไม่ได้ไปไหนเลยอะ
มีแค่ลงถ้ำอ่ะ
ลงถ้ำ
เออ รอมึงมามา รอไปพร้อมกัน
จัดไป แต่หมู่บ้านหมู่บ้านมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยแล้ว สุลต่านกูไปไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่างหก จอดไว้ด้านล่างตอนแรกอะ
มันวิ่งไปไหนแล้ว
หนีไปเลยเหรอ
สุลต่านหนีกูไปแล้วเหรอ แย่ว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่สุลต่านหายเหี้ยเน็ตไล่ตีเหี้ยวันเหี้ยเลยเน็ตไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยใครใครมาวางเตียงไว้บนในนี่เนี่ยพีระมิดเนี่ย
ทำมันทำไม อ๋อเป็นที่นอน
ที่นอนมึงเหรอ
ใช่ กูมันเร็วจังวะเน็ตเหี้ย
เออวัวเร็วจริง
เนี่ยเน็ตไอ้เหี้ยขนแกะที่หมู่บ้านมีเน็ตขุดไปเลยเน็ต
แกหมู่บ้านมีเหรอ
เออหมู่บ้านมีเหี้ยแม่งไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ทำได้แค่ให้พวกกูขโมยเลยเว้ย หน้าที่เดียวของมันอ่ะ
มันหมกของไปเหรอ
เป็นหน้าที่ที่ดีนะ
แม่งหน้าที่ของพวกแบบ พวก
ชนชั้นแรงงาน
เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อน เพื่อนกูว่าที่นี่มีผีร้ายเพื่อน เอ้ยผีร้ายผีร้ายมา
ผีหลอก
ผีร้าย เพื่อน ผีร้ายมันตีกู
อุ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ ไม่เสียความผ่าด้วย
กูกูใช้ skill
ก็ใช้ไงมา
มึงใช้ได้ไงอะเรา
<laughs> ใช้ไง
กูใช้ skill ไอ้เหี้ยความสามารถกู
มึงใช้ได้ไงอะวะมัน skill อะ
เออปุ่มอะไรเดี๋ยวเพราะมันใช้มันมี skill จริงเว้ยแต่ไม่รู้ใช้ปุ่มไหม
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็กดว่า
เปิดไอ้ปั๊มเรียกฟ้าผ่า
เออ
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่เออด่ากู
เฮีย iron golem
เหี้ยกูเห็นไอ้ปั๊มบูบับบูบับอะไอ้เหี้ย
มา เชี่ย
โอ้ย ดาบ คาตานะ
โอเคแหละสายโอเคแหละสายเวทถึงน่าสนใจ
มันดูมันดู skill ยังไงนะ
คาตานะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่า
อ้าวเฮ้ยเน็ต นึกว่ารู้
เล่นพร้อมกันหมดอะมา
ไม่นึกว่าแบบมีข้อมูลมาก่อนไง
ไม่มีเลย
<laughs>
แบบพร้อมกันพร้อมกันจริงๆอะมั้ม
เนี่ย เล่นโดนสดเลยอ่ะอันเนี้ย
Spell Tome มาดิเดี๋ยวกูเล่นเล่นสายสายเวท
กูอยากเป็น assassin หรือไม่ก็ archer ก็ได้สักอย่างหนึ่ง
เอ้ยกูเรียน New Spell สเปล Novice Spellcaster
What the fuck เราเคยขึ้นอย่างนั้นบ้างไหมเด็ด
เฮ้ย
เคยใช่ไหม แล้วกดใช้ยังไงอะเด็ด
ไม่รู้กำลังดูเลยว่าคาตานะคาอะไรเพิ่มได้บ้างวะ
Bunny Hopper ใส่ไง
กดช่อง ก็อะไรอยู่หน้าหนึ่งอะมั้ง หน้า accessory อะ
หน้าไหนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ายังไงครับ
กดตัว E มันอยู่มุมเอ้ยกดตัว H ก็ได้มาออกมาด้านนอกแล้วกดตัว H อะ
อ๋อเออนี่ ใส่ artifact อ่า อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เอ้ทีนี้กูก็อุ้ยกูก็เป็นกระต่ายเพื่อน เป็นกระต่าย กระต่ายป่า
เออ
เฮ้ย golem มันมี golem แบบตัวดำๆแล้วก็มี golem แบบนี้ด้วยแล้วใครเขานอนตรง เฮ้ย
มันมี Gatling ด้วยเกม
มึงนี่แม่งสุดยอดจริงๆในศพมันมีบอกว่าตำแหน่ง ถ้าเราตายโอเค
มีมี แต่ของกูนะไงมันตายในพีระมิดอยู่นะไงปา
อ๋อพวกมึงลงพีระมิดกันเหรอ
ไม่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 กูตกไปเฉย
<laughs>
จะใช้เขาพวกเราพวกเราลงใช้เขากูตกลงมาด้านล่าง
สุดยอดจริงแล้วมันมีอะไรไหมในตอนแบบตอนมึงตกไปแบบเผื่อเห็นอะไร
ไม่เห็นเลยเลยเห็นแค่ศพตัวเอง
ครับงั้นกูถึงเวลาออกสำรวจโลกแล้ว
สำรวจรอยเฟรมไม่ได้
เกือบตาย
รอยตัวเอง เฟรมมันกินข้าวอยู่อะ
ไอ้เหี้ย กูตายเลยนี่นี่เสียวเลยนะเนี่ย
โฟกมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปด้วย กูจะไปผจญภัย
กูลงเข้ามาแล้วอ่ะแล้วกูลงมาลึกด้วยดิ
ตายในถ้ำมัน ดูลำบากกว่าตายในพีระมิดอีกนะพก
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเข้าทางไหน
มันมีกล่องด้วยเหรอพกมาหรืออะไร
ไม่รู้ว่ามันเป็นถ้ำแบบบึ้มบั้มอ่ะ ไอ้เหี้ยแบบ
กูเกี่ยวคนไปหามึงละไอ้เหี้ยกูไม่ไปหาแล้ว นี่ไงผีไล่กูจะตีมันกูตีผีไม่ได้
ไอ้มูลตะ ตะทนตรงที่เต็มเลยเนี่ย้
อุ ยฟ้าผ่า
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงดูดิปาตีฟ้าผ่ารัวเลย
มาดิมาดิเดี๋ยว
เฮ้ยหมึก เฮ้ยหมึกลอยฟ้า
อ๋อมันเป็นความสามารถอาวุธไอ้เหี้ย
มาไม่รู้เหรอ
เออ <laughs> กูก็นึกว่าเป็น skill ไอ้เหี้ยอ่านด้วยเอาความสามารถอาวุธ artifact มันมีพังมากแบบใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ตอนไอ้ศพก่อนมันไม่ของกูยังไม่พังอ่ะก็ใช้ได้นานอยู่นะ
โอ้ยงั้นกูก็กัน fall damage เลยดิ เชี่ยเออกัน
ใช่เหรอ
fall damage
เหี้ยโกงจัดเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออ
ของกูแค่ใส่แล้วลองหัวในงานแต่กวนเก่าอะ
ไอ้เหี้ยพวกชาวบ้านแม่งเก็บของดีเนี่ย
เปิดกระเป๋าไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยโฟกเจอ diamond
เอาเลยเพื่อนเก็บเลย diamond อ่ะของดีอ่ะมันเฟลนะไป
ไอ้ที่กูได้ diamond เยอะกว่าเหล็กอีกตั้งแต่ที่ขุดมาตอนนี้
น้องปาล์มเจอเพชรแล้วเหรอ
อ่า
เย่เย่
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ทาน ทานทาน
เอ้ยนี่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 
ทานยัง
อันนี้ถ่านเหรอ
เออนี่คือทานแบบ
พวกมึงไปไกลมากเลยนะ
อ๋อมันคือ lignite coal เหรอกูเจอเต็มเลยกูไม่ได้ขุด
ฐานเวทมนต์มา เออ ปาล์มฟังไม่ไม่ใช่ลิงไนท์นี่คือฐานเวทมนต์มา
ไอ้นี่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 เอากูอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเนี่ยกูโยนให้เห็นปะ
moonstone เอ้ยเวเก้าเหรอเวเก้าหรือ
ทำอะไรได้
moonstone
เวอร์กัส
มันไอ้นั่นครับพวกแอคที่มันใช้
Pickaxe
moonstone ได้ปาล์มดีว่ะมันระดับเดียว diamond เลยอะ
Diamond กับอันนี้อันไหนดีกว่า
ก็ดีกว่า diamond ถึงมันมันดีกว่า diamond อีกมั้งเนี่ยเด็ด
เออรู้สึกเออใช่มันเหมือนดีดีกว่า diamond อีกปาล์ม
เออเพราะมันดูหายากกว่า diamond นะ
เออ
ไอ้ถ่าน lignite นี่คือ
ไม่เดี๋ยว
หาง่าย
ขุดมาเยอะๆเลยฮะ
ได diamond กูเจอเพชรเดียวเองปาล์มหาง่ายกว่าอีก
ไอ้ moonstone หาง่ายจัดเลย
ทำไม diamond กู กูมียี่สิบเอ็ดอันแล้วโฟก
ผมก็ ว่ามันเป็นโซนมันเว้ย
อ้าวเหรอ
เออเพราะไอ้ตรงโซนที่กูตรงนั้นไปขุดอ่ะกูเจอ moonstone เต็มเลยเว้ย
โยนกลับมาบ้าน
ไหนกูมาละ
โยนหัวอย่างไง
โฟกไม่อาบน้ำเลยนะมีกลิ่นตัวขึ้น
เอากู ติด mining เหมือน
อ๋อ ไอ้นี่แหละไม่รอ
ปั๊มโดดลงไปดูดิ เฮ้ยคนขี่หัว
ได้
คนขี่หัวได้ปะ
เหี่ยวหัวได้ด้วยเหรอ
กูขี่หัวกูลงมา
เออขี่หัวไหมมีขี่ระบบขี่หัวไหมอยากขี่หัวลงไปอ่ะ
เฮ้ยนั่นก่อนลอยฟ้าเหรอ
ไม่เคยมีอาหารไหมอะ
ไป
นั่นข้างบนนะ
น่าจะเบรกเฉย
เดี๋ยวมึง ก้อนเอาก้อนเมฆก้อนเมฆไม่มีมีอาหารมีอาหาร ขออนุญาตเลยละกัน
ๆเออปาล์มลงแบบรวดเร็วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยป่ะ
ไม่มันต้อง
เรา
รอเรื่องมารอไปหนึ่งรอเดี๋ยวกูลงไป
อุ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาพกไป
เอ้ยไม่มีจริงวะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนโดนหมดนะโดนหมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิกูหิวของแล้วเนี่ยนี่ไงไอ้สัตว์
เอ้ย
เอ้ยนี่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  puzzle puzzle ต้องเดินตามนี้เดินตามนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไอ้กูนะ
เฮ้ยพวกมอนนะมอน
ลงละ เจอเหมือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพวกฟาลงฟาโลเหรอ
ไม่ได้ทอง
เออคุณคุณคุณทองมาคุณทองมาแล้วงานก็ทองไว้พวกนี้น่ะมันมีประโยชน์แค่นั้น
ฮัลโหล
เอาทองไปทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ยตรงนี้ทองเต็มเลย
อยู่ตรงไหนกันน่ะ
ไกลอยู่อะเฟรม
ใน map อะประมาณไม่ไม่ไกลมากหรอกมีกล่อง
เดี๋ยวเด็ก
อุ้ยกอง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 
นะโฟกมีกล่อง มีกล่อง
อุ้ยกองกองกอง
ไหนวะของไหนวะ
เป็นช้านเป็นช้าน
กูต้องไปทางไหน
อันนี้กล่องนี้อะไรวะ
ช่วยกูด้วย
มันไกลอยู่อะเฟรมมัน
อุ้ยอาร์ม
อืม
เอามีบล็อกมาไหมต่อให้หน่อย
เก้าสิบกับลบสามสี่สี่อะเฟรม
เป็นนะโฟก
อะไรนะ
เก้าสิบลบสามสี่สี่อะไอตรงขวา
บล็อกมาไหมอ่ะ เออ
ไหนบล็อกไหนบล็อกไหน
เก้าสิบลบสามสิบสี่
นี่
อยู่ไหน
เก้าสิบกับลบสามสี่สี่
เออ
สามร้อยสี่สี่อะ
สามสี่สี่
นี่เหรอ
อืม
ระวังนะเว้ยล่วงนะเว้ยปั๊ม
เก้าสิบตรงกลางเก้าสิบใช่ไหม
เอ้ย
ไปถอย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายเก้าสิบ แล้วขวาสุดเป็นสามสี่สี่ลบสามสี่สี่
ลบสามสี่สี่
เออ
ไปฝั่งนู้น ตรงกลางเท่าไหร่นะ
ตรงกลาง
มีอะไรพวก
หกสิบสี่
ตรงกลางไม่เกี่ยว
โอ้ไม่มีอะไรเลย
มีนี่ไงมี
หรือว่าเกี่ยว
ตรงกลางตรงกลางคือความสูงอะเฟรม
อัญชานอะ
โอ้ไม่มีอะไรเลยเพื่อนเดินเดินตามเดินตาม map มาก็ได้นะแบบ
ร้อยสิบห้าเอากูมาผิดทางดิ
อืม
ใน map มันเห็นอยู่อะ
กดตัว เอ็ม ดูบนแมปก็ได้เฟรม
อ๋อเออว่ะ
อุ้ยแถวนี้กล่องเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยรองเท้าดี
โอ้ยโอ้ย
ไหนกล้องอยู่ไหนอะ
โอ้
รอกูด้วยดึงกูไป
โอ้ยแอปเปิลทองโอ้ย
กูไปด้วย
ไม่ได้เปิดชีตไว้เฟรม
ของของโอ้รองเท้าดีโอ้ย
เอากูไปด้วยกูอยากได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยเต็มเลยเนี่ย
รีบเดินมาเฟรม
โอ้ยฟาร์มฟาร์มบล็อกมีไหมฟาร์ม
มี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  มี
กูเจอมนุษย์กลายพันธุ์ด้วยอ่ะแบบ
มีเสมอ
X-Men อ่ะ
ลงไปตรงนี้ได้จะได้มันฟาร์ม
เนี่ย กูได้แอปเปิลเพื่อนแบบ enchant ด้วยเพื่อน ไม่รู้
อุ้ยได้ diamond rapier diamond rapier ไอ้ใน
มันอยู่หน้าตัวเอ็นปะ
ไม่
หนังไอ้กระเป๋ามันต้องใช้หนังใช่ปะ
ใช้หนังใช้เตียง
หนังสี่เตียงหนึ่ง
เรือค้ำยังไง
ถ้าเป็นตัวยูอะฟาร์มเป็นรูปตัวยูอะเฟรม
หนึ่งสอง
เอาไม้วางรูปตัวยู
โอเคได้แล้วกูมาแล้วเพื่อน
มึงรู้กูเถอะ
ลงชั้นล่างยังไงวะเพื่อนเพื่อน
มันขุดไว้อยู่อะเฟรม
เอ่อลงชั้นล่าง
ขุดเลยเหรอ
อุ้ยกูเจอ
ไม่มันมีคน
พูดตรงกลาง
ห้องบอส
ขุดไว้อยู่อะ
ตรงกลางเลยเฮ้ยไปไปตรงไปปั๊มเดี๋ยวไปตรงไปปั๊มเดี๋ยวห้องบอสหิวหิว
เหรอเนี่ย
อยู่ไหนทางไหนอะปั๊ม
กูกูครับกูมันมีทางทางไอ้เนี่ยโอ้โหโอ้โห
อะไรวะ
อุ้ยของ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 
เต็มเลย ไม่ไม่ไม่มอน
อ๋อ
เต็มเลยมาดีแม่ซีสันได้สตาร์เบอร์สตรีม เจอกู
อุ้ยทองเต็มเลย
ปาล์มเช็คด้วยนะเผื่อข้างบ้านเขาโทรเรียกใครมา
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องหิวเลย
เพื่อนกูอยู่ไหนอ่ะ
กูคนเดียวหมดเลยว่ะ
เอาตีไหมอะ
โคตรกากอ่ะ
มึงตีกูเหรอ
ไม่ได้ตีมามันรูดของอยู่เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาดูเนี่ยหิวของอยู่ไอ้เหี้ยของของฟาโลเฮ้ย
มีของซ่อนอยู่ มีมีกล่องซ่อนอยู่หลังเพื่อน
ฟาโลซ่อนของข้างหลังเลยดิอ่ะฟาโลซ่อนแต่ของปัญญาอ่อนเดี๋ยว
ซ่อนแหวนไว้
แม่งซ่อนแม่งซ่อนของทองเอาไว้ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเจอทางลับแล้ว
บอกมาฮิว
ไหนอะ
มึงไหลมึงไหลกันมายังตรงกูอะไหลไหลกันนะไหลนะ
ยังไม่ไหลเลยเพื่อน
เนี่ยตรงกูกู
เพื่อนกูอยู่ไหน
เฟรมอยู่ไหนนะ
เนี่ยนะไหลไหลมามาเนี่ย มีของอยู่ตรงนั้น
ไอ้เฟรมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไหนแล้วมันได้อะไร
นี่ไงไม่ไม่เนี่ยมันเป็นทางเปิดประตูเว้ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีของอยู่มีกล่องรูทไปอย่าง
ยังไม่รู้เลย
ยังเลย
ไอ้ทำอะไรวะนะไอ้นี่ทำกระเป๋าไอ้นี่ทำกระเป๋า เอสเอสเอสเอากระเป๋าเอส
เปล่าอะไร
ต่อแล้วมันไม่รู้อะ
เลเวลสองเลยกู
น่าจะขึ้นไปข้างบนยังไง ไอ้ปาล์มขึ้นไปข้างบนยังไงวะ
กูก็ต่อบล็อกเอ้ยแม่กูไม่ได้ขึ้นไปข้างบนกูก็มาทางที่มันควรจะมา
โอ้มันมีทางเข้าปกติด้วยเหรอ
อ่า
ใช่มันมีทางมองปุ๊บดูออกเลยว่าเออตรงนี้ทางทางออกกูเฮีย
กูขุดออกมาแล้วกูก็ตามตามร่องออกมาเลย
กูกำลังกลับไปพีระมิดเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาที่สร้างบ้านกันเดี๋ยวกูว่า
มีใครจำทางบ้านเราได้ไหม
กด M เปิด map กด
ไม่รู้อะ
M เปิด map เลยเปล่าอ้าวปาไปไหนอะ
อ้าวกูมาไหนเนี่ยกูต้องลงล่างเหรอ
วิ่งวิ่งลงมา เหี้ยเพื่อนกูขึ้นเหนือละมากันแบบ
ในนี้มันวิ่งเร็วจังวะ
ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยแม่งโปรไอ้สัตว์แม่งแอบเพิ่ม speed ตัวเองเงี้ย เหี้ยจริงๆเนี่ย
อันนี้คือมันก็จะเกิดเรื่อยๆใช่ไหมมอนข้างในอะโฟกเฟรมล่อให้หน่อยเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวกูเข้าไป
มันมาจากไหนวะวะมัน มัน
อะไรวะ มึงทำอะไรวะ
กูจะเข้าไปได้จริงๆใช่ไหม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฟรมกูกูปักแล้วกูปักครับ
โอ้ยโอ้ยกูกูกูค้างมาแล้วปาล์ม
เฟรมกูปักเขาแล้วกูปักเขาแล้ว
กูค้างมาแล้วปาล์มโอ้
กระโดดไปต้องปากครัวไปเหรอ
เออใครสนใจปลาครัวมาเนี่ย ไม่เกี่ยวแล้วเพื่อน
โอเคเพื่อนนี่คือ Minecraft
โอ้ค้าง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 
โอ้ย
โอ้ยติดไฟ
อะไร
หมดแล้วหมดแล้วมอนหมดแล้ว
เอ้า วาร์ป
ทัศไนริงฟอสสเปลโซสเปล ได้โซสเปล
ของเต็ม
หมดแล้วว่าของอ่ะใช่ไหมที่เนี่ยไอ้นี่มันมีแค่นี้ปะ
กูได้ของสาย archer มา
เออใช่เหรอ อาร์เชอร์
แล้วยิงไกลอ่ะ
สไนเปอร์
รู้ได้ด้วยว่าของสายอะไรอะ
มันมีบอกอยู่อ่ะมันเขียนบอกอยู่
ของ damage แบบสายยะตีไกลอ่ะ
ขวานเพชรแอคชั่นดาเมจเหรอวะขวานเพชรอะ
เดี๋ยว ตามกูมาแล้วตามทางกูมา
อะไร มี มีอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ออกคนหลบไปไหนคนออกไปไหน ข้างล่างข้างล่างมีของเลยคุณเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหม
ใช่เหรอ เราขุดบล็อกกันได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ระเบิด อ่ะ อู้หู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 
ทำอะไรกัน
ทางไหนวะไปไหนกันนะ
หู หู
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย
เออกูกูแบบจมูกเดินมาแล้ว
รู้แล้วพวก มึงรู้ได้ไง
ไม่รู้ กูแค่รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ย Minecraft อันมันก็ต้องมีดิวะของแบบเนี้ย
หวานเจี๊ยบอ่ะปาล์ม
เลยอะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันนะ
นั่นดิมึงอยู่ไหนกันอะ
ในดันเลยในดัน
ตรงนั้นแหละ ชั้นล่างปาล์มชั้นล่าง
อ่า
ไอ้ไอ้ทางที่เราไอ้ตรงทางที่ลงมา
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจได้ อ่า อ๋อเนี่ย
ไอ้เด็ด
Universal Charter Action Navy Item ดูดดูดไอเทมอืม
ทางกลับอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยหายแล้วเพื่อน มึงกลับทางไหนอะปาล์มทำไมกูไม่เห็นทาง
เฟรมอยู่ไหนวะ
พยายามดูแมปขวาบนนะแล้วก็มันจะมีทางเชื่อมไปตรงตรงกลาง
เนี่ยเฟรมอยู่ทางนี้เนี่ย เนี่ยเฟรมไปเจอมาแล้วเฟรม
มุดรูเหรอ เออ
ดูนี่ดูนี่
แล้วมันมีลงไปอีกปะหรือมันมีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้มีแค่นี้
อ๋อก็ไม่มีของดีอะไร
ข้างล่างลงไปตอนนั้นกูขุดไปไอ้ได้ขุดลงไปเจอนั่นแหละ ระเบิดอะ โอเคเราไปหาสร้างบ้านไหมกูว่า
เอ้ยพวกมึงดูชื่อกันดิ พวกมึง พวกมึง
อะไรวะ
ไหน
พวกมึงดู
อ๋อกูเห็นแล้วเบากูมีกูมีอยู่
เฮ้ยเหี้ย
เออ
นี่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 
เอาตีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะมาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิอย่างเงี้ยมึงก็มาดิมึงก็ดิเหี้ยควายหน้าเหี้ยไอ้สัตว์ขี้แตกควายพ่อมึงไงเหี้ยลูกกะหรี่
นี่นี่ กูไปละ โอ้โหเป็นชุดเลย
เราไปหาบ้านที่สร้างบ้านไหม หาบ้านอยู่เดี๋ยวเหี้ย
นอนกันไหม
อะไรนะเพื่อน
นอนกันไหม
ได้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  เออกูเตรียมไปคนละอันด้วยนะ เราก็ย้ายอยู่แล้ว ไม่ต้องนอนแล้วปะมันเช้าแล้วป่ะเนี่ย
นอนได้อยู่แต่ว่าในก็ใกล้เช้า
ไปไหนกันนะเพื่อนขอคนนำทางคนหนึ่ง
ไม่นอนละ
เออมันเช้าแล้วอ่ะ
โอเค
ทางไหนทางนั้นเหรอ กดถือกระเป๋าแล้วเหมือนมันมีกดทางซ้ายบ้าง
อ๋อเนี่ย
เด่นมึงรีบไปไหน
รีบจริงรีบจริงไอ้ปาล์มเพื่อนทิ้งมึงหมดแล้วอะ
เอา
รู้จักการผจญภัยเหรอวะนี่ก็เนี่ย
กูจะเอาบ้านอะ
กูอยากได้บ้านเลยเด็กูไม่ได้อยากได้งานไปอยู่ไหน
เอ้าไม่ใช่ปกติเราเราหาการผจญภัยกันไม่ใช่เหรอแล้วเราเล่นกันอ่ะ
เอาบ้านก่อนดีว่าไอ้ทางคู่
เราไปหา เอ้าหาผจญภัย
ไอ้เหี้ยอ่านที่หลักอ่านที่แหล่งที่อยู่ให้ได้ก่อนนะเนี่ยแถวนี้เหมือนจะมีหมู่บ้านเลยเราไม่รู้อะ
นี่นะครับเพื่อนผมกำลังออกไปหา หาแหล่งที่อยู่สำหรับพวกเรา
โอ้แม่สาวน้อยดูนั่นสิ
แต่เขาเขาบอกว่าเขาต้องการการผจญภัย
ตัดไม้อยู่เนี่ย
ท่านผู้ชมคิดยังไงกับคนป่าคนนี้ครับ
เราจะคาบเรือกัน
ครับเลยอะไรวะกูวิ่งมาแล้วอ่ะ
เราไม่ใช่ออกทะเลกันเหรอ
เอ้า มึงบอกหาที่อยู่มึงจะไปออกทะเลแล้วเฮ้ย มึงคุยกับกูรู้เรื่องเลย
การผจญภัย ของคนป่า
ไม่นะมันมีพวกตัวธรรมดาอยู่เนี่ย อ้าว disconnect
อ้าว
อ้าว
เซิร์ฟเวอร์โค้ดแล้ว
fail to connect to server เอ้า
เอาละครับสำหรับ Minecraft ซีรีส์นี้ก็ อ่า
เฮ้ยทำไมมันลื่นขึ้นปะวะ
เหรอเพื่อนเหรอเพื่อน
ลื่นขึ้นหรือมันค้างวะ ทำไมมันไม่โหลดอะ
อย่าเดินนะ กูมากูมาเหมืองกูมาเหมืองแล้วเพื่อนกูหลุดมาเหมืองแล้วเพื่อน
เหี้ย
กูหลุดมาเหมือง
โอ้
ที่อะไรวะเนี่ย
กูกูเดินกูมาทะลุมาอยู่ตรงเหมืองใต้ดินเลยอ่ะ
ได้ได้ลองเข้าเซิร์ฟยัง
ลองเข้าไปแล้วเลย
ได้เข้า ได้ไหม
map โหลดแล้วก็อ่าผมก็ map โหลดแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บูทแคปป่ะ
ไอเวทบุ๊กแอป